แกะกล่อง POCO X หก Pro นะครับ อันนี้เป็นภายในกล่องไม่ใช่ภายนอกกล่องเป็นแพ็กเกจของเขานะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยเพิ่ง สั่งมาเพิ่งได้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ไปเลยนะแบบ ไม่ตัดต่อนะ ถ้าใครที่ <laughs> อยากดูเร็วๆก็กอเอานะครับ ก็จะมีชื่อสินค้าที่ระบุเป็นภาษาไทย โฟโคโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบรุ่นระบุภายในกล่องนะครับ นี่ ปั๊บ อันนี้ฝา ฝาไม่มีอะไร แล้วก็จะเห็นตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นเคสไหม อ่า อันนี้เคสนะครับ เคสแล้วก็มีคู่มือ มี warranty ตัวเคสก็เป็นเคสซิลิโคนนะฮะ ซิลิโคนแบบนี้ นี่ ส่วนด้านนี้ก็จะมี ที่จิ้มซิมให้นะครับ ตัวเครื่อง ห่อซีลพลาสติกมาของผมสีเหลือง อ่า สีเหลือง นะครับ สีที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบ แต่ผมว่ามันเท่ดีนะครับ อันนี้ก็บอกว่าเป็น flagship MediaTek นะครับผม Dimen Dimensity แปดสามศูนย์ศูนย์ นะฮะ Crystal Crystal Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Flow จอ AMOLED นะครับ กล้อง กล้องเป็นกล้อง Triple หกสิบสี่ ล้าน พร้อมกับกันสั่นทั้งหมดชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ แล้วก็แบตเตอรี่ ห้าพัน อันนี้รายละเอียดที่บอกนะ คลิปนี้ทำเป็นคลิป unbox เฉยๆนะ ส่วน การใช้งานเดี๋ยวจะมาทำอีกคลิปหนึ่ง นะครับ ก็จะได้อะแดปเตอร์ หกสิบเจ็ด วัตต์ นี่ หกสิบเจ็ด วัตต์ แล้วก็จะมีสาย สายชาร์จแถมให้ในกล่องนะครับ สายชาร์จจะเป็น ยู เอส บี A to C นะครับ A to C นะ นี่ ทั้งหมดทั้งในกล่องก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดู Trim นี่ตัว body เขา เหมือนจะติดฟิล์มใสๆมาให้ด้วยนะครับ มี body เขา สวย เป็นครั้งแรกที่ใช้โทรศัพท์สีเหลืองทุกคน เออ แล้วราคามันไม่แรงด้วย นี่ผมซื้อมาได้ประมาณ เจ็ด พัน กว่าบาท เกือบ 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 เกือบแปดนะครับ ก็ใช้โค้ดส่วนลด นะ สวยอ่ะ ดูดิ เออ สวยสวยสวย เปิดเครื่องดูกัน นี่มาแล้ว ว่ามันที่เปิดบ่ติด <laughs> สวย ติดฟิล์มมาให้ มีอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ให้ นะครับ แล้วก็ มีที่จิ้มซิมให้ มีเคสให้นะ อู้หน้าจอสวยมาก หน้าจอสวยแบบ AMOLED อะ ดู หน้าจอสวยมากทุกคน อ่า โอเค นะครับ นี่ก็คือคลิป Unbox Poco เอ็กซ์ หก Pro นะครับ เป็น Unbox แบบให้ดูว่ามีอะไรเฉยๆเนาะ ส่วนการใช้งานเดี๋ยว อ่า ถ้าใครที่อยากรู้นะครับ ผมคอมเมนต์ไว้นะ ว่าเออ